เราได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคกันมาเยอะ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องจะเป็นยังไงมาฟังกัน ความเชื่อในเรื่องพญานาคนั้น เป็นตำนานที่เล่าขานกันตั้งแต่สมัยโบราณ รวมทั้งปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยได้หลายเรื่อง แม้กระทั่งจวบจนปัจจุบัน มักได้รับการกราบไหว้บูชาจากผู้คนมากมาย เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตา อำนาจบารมี รวมขอโชคลาภ ยิ่งเวลาไปวัดหรือสถานที่มักจะเห็นบันไดเป็นรูปพญานาค หรือมีรูปปั้นพญานาคตั้งอยู่ ให้เห็นกันตลอด นาคหรือพญานาคเป็นสัตว์หิมพานต์กึ่งสัตว์กึ่งเทพ มีพละกำลังและอิทธิฤทธิ์มากมาย ลักษณะคล้ายงูใหญ่แต่มีงอน ดวงตาสีแดงเกล็ดมีหลายสี แล้วแต่ว่าเป็นพญานาคตระกูลไหน นาคโดยทั่วไปมีเศียรเดียว แต่หากพญานาคองค์ใดที่มีบารมีและอิทธิฤทธิ์สูง ก็จะสามารถแผ่เศียรได้อีก ส่วนใหญ่จะแผ่เป็นสามเศียรห้าเศียรเจ็ดเศียรที่เกี่ยวกับพญานาคได้เสมอ นาคเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนสถาน ตามคตินิยมที่ว่านาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคกันมาเยอะ วันนี้ผมมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องจะเป็นยังไงมาฟังกัน ความเชื่อในเรื่องพญานาคนั้น เป็นตำนานที่เล่าขานกันตั้งแต่สมัยโบราณ รวมทั้งปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยได้หลายเรื่อง แม้กระทั่งจวบจนปัจจุบัน มักได้รับการกราบไหว้บูชาจากผู้คนมากมาย เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตา อำนาจบารมี รวมขอโชคลาภ ยิ่งเวลาไปวัดหรือสถานที่มักจะเห็นบันไดเป็นรูปพญานาค หรือมีรูปปั้นพญานาคตั้งอยู่ ให้เห็นกันตลอด นาคหรือพญานาคเป็นสัตว์หิมพานต์กึ่งสัตว์กึ่งเทพ มีพละกำลังและอิทธิฤทธิ์มากมาย ลักษณะคล้ายงูใหญ่แต่มีงอน ดวงตาสีแดงเกล็ดมีหลายสี แล้วแต่ว่าเป็นพญานาคตระกูลไหน นาคโดยทั่วไปมีเศียรเดียว แต่หากพญานาคองค์ใดที่มีบารมีและอิทธิฤทธิ์สูง ก็จะสามารถแผ่เศียรได้อีก ส่วนใหญ่จะแผ่เป็นสามเศียรห้าเศียรเจ็ดเศียรที่เกี่ยวกับพญานาคได้เสมอ นาคเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆ หลังอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันศาสนสถาน ตามคตินิยมที่ว่านาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ